ผัวจ๋าอาโกอยู่นี่อาโกมาหาหมูหันแล้วนะ
อาโกะที่รักได้โปรดเถอะนะอย่าบอกใครว่าเธอเป็นเมียฉันเลย
ที่จะต้องหาทางหย่ากับมันให้ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจบกัน
ถ้าไล่ตรงๆไม่ไปเนี่ยมันก็ต้องบีบบีบให้ทนไม่ไหวแล้วก็หนีกลับบ้านไปเลย
ที่คุณเนลิสาเขาซื้อของให้แกเนี่ยนะก็เพราะว่าเขาเวทนาแกหรอก
ข้ารู้นะว่าแกชอบคุณเนลิสา
อาโกะกลับบ้านอาโกะเป็นคนของฉันนะ
งั้นบอกมาสิว่าผู้หญิงคนนี้เป็นของนายในฐานะอะไร
ได้โปรดบอกฉันได้ไหม ทำไมจึงเป็น
ข้าจะแต่งงานกับแกให้ได้อาโกะ
นี่คือดาราชื่อดังที่ทุกคนรู้จักฉันแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างพังหมดแล้วเพราะเธอคนเดียวอ่ะ
มันผิดด้วยเหรอที่อาโกรักหมูหันน่ะ
บอกเลยไม่รักกัน ฉันพร้อมจะไป